เราก็มีการผมกับโบเนี่ย นะฮะอันนี้คือคือคือเป้าหมายและเหตุผลนั่นคือไทยไฟท์เนี่ยถ่ายทอดทั่วโลก นะถ่ายทอดทั่วโลกเพราะนั้นเพราะนั้นตอนหัว เปิดหัวเนี่ยเราอาจจะต้องโปรโมทจังหวัดปทุมธานีนะฮะ เขาจัดได้เนี่ย นะเขาจัดได้เพราะเขาทำเสื้อแล้วก็ขายเสื้อเอาเสื้อเนี่ยนะครับขายเสื้อแล้วเอามาเป็นจ่ายค่าสปอนเซอร์ ทั้งหมด
ที่ได้นะ
ครับอ่ะขอบคุณครับ เดี๋ยวเสื้อมาแล้วเดี๋ยวทางห้อง
การแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีของปทุมอย่างไรบ้างครับ
เออ
ครับ
ก็คือผมเรียนอย่างนี้นะว่า โอกาสเนี้ยนะครับผมมองว่าปทุมธานีเนี่ย ในในอดีตเนี่ยเราไม่เคยจัดงานอะไรที่มันยิ่งใหญ่ ระดับประเทศ นะฮะที่เชิญชวนให้พี่น้องประชาชนรู้จักปทุมธานีแล้วก็เชิญชวนให้เข้ามา ท่องเที่ยวในปทุมธานี นะครับผมต้องขอบคุณหลายๆฝ่ายนะครับที่มีการช่วยกัน นะครับประสานงานนะจนตอนนี้ นะจนเราสามารถที่จะดึงไทยไฟท์เนี่ยมาจัดเป็นครั้งแรกในปทุมธานีให้ได้หลังจากที่จังหวัดอื่นเขาก็จัดกันมาแล้ว นะครับแล้วเราสามารถที่จะจัดได้ในเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะถึงนี้นะครับเพราะนั้นไทยไฟท์จะมาลงที่ปทุมธานีนะที่ลานโลตัสที่รังสิตในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน นะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ นะครับแล้วก็จะจัดให้พี่น้องประชาชนนั้นเนี่ยได้ดูเข้าชมฟรี นะครับเพราะว่าเราเคยแต่ชมกันทาง ทีวีตลอดนะครับไม่เคยชมสดเลยพี่น้องชาวปทุมธานีครั้งนี้เดี๋ยวจะจัดให้ นะครับแล้วก็หวังอย่างยิ่งว่างานครั้งนี้เนี่ยโดยความร่วมมือของทีมงานทั้งหมดของอบจ.ปทุมธานีนั้นเนี่ยเราพยายามจัดให้ได้แล้วให้สมบูรณ์แบบที่สุด นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ตั้งเป้าไว้นะครับ
นายกครับ นายกโบครับ จัดที่ไหนอย่างไรบ้างครับ สถานที่จุคนได้เท่าไหร่ครับ
จัดที่ตลาดกินซ่าโดยตรงตรงบริเวณหรือลานอเนกประสงค์นะฮะลานโลตัสครับ ตรงที่ฟิวเจอร์พาร์คตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์คครับ
สามารถบรรจุคนได้เท่าไหร่ครับ
ประมาณหนึ่งหมื่นแปดพันกว่าแปดพันคนครับ โดยเฉลี่ยนะครับ ซึ่งตรงนี้เราได้เตรียมความพร้อมในพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้วครับ
เรื่องการป้องกันการติดต่อมีการโรคติดต่อได้มีการเตรียมพร้อมไหมครับ
มีมีการเตรียมพร้อมครับในไม่ว่าจะเป็นการคัดกรองนะครับ แล้วก็การต้องโชว์วัคซีนสองเข็มขึ้นไปอยู่แล้วครับ ตอนนี้เราได้เตรียมไว้แล้วครับ